ปิดกระชับบริเวปิดเด้วยโอทางนั้นแบบอาปึงบ่โอ้คิดว่าปิดทางนี้แล้วก็ปิดทางใน,นนั่มเนาะแล้วงแล้นอนเจือกันเลยเอนอเนาะอ่ะแบบอ๋อแม่นี่เย็นอยู่บ่นอนกันค่ำคืนกันน,นี่แกชานเนาะผุ่นผากับปั้นขาดวัด น้องปากราบสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น e ้อง FC กันเบิดสุขขุสคน กะมาพบมาพอกับสาบัวมื้อนี้กะยังอยู่นํานองปลาคือเก่าเนาะปลาพุดถ้ากันเฮ็ดหยังอนี้สบายดีสบายดีโนเฮ็ดหยังนะโอ้ยพอดีแม่เพิ่นมาขายดอกกระเจียวกพกันซื้อดอกกระเจียวื่าใส่น้องเตี้ยเฮ็ดเมนูอกกระเจียวจ้าแจ้วมื้อนี สำนันเ้ยหรออันนี้ว่าน้องเตี้ยโดยมีไข่วัวทอดตับมันไข่ไข่ตับแจ่วฉลับไปคนปรุงสุดท้ายเบาเค็มว่ะซีมือเองเค็มกินบ่ได้เลยไข่ว่าเสียห้ยน้องปลากับน้องเตี้ยนี่ผ้าไปเบิ่งเฮือนอ่าเอื้อยโตะนี่นะเออเพิ่นเป็ดย่างนะคือว่าเฮือนเล่าเนี่บ่มีบอก่เนี่ยเนี่นบอกน้องเตี้ยบ่มีให้หน้าตะก้าได้วยใช่ไหมหน้าตะก้ากับแม่หรอืม

เด็กอันนี้ก็เป็นเพื่อนลูกป่าที้มาเรียบร้อยแล้วอ่ะเนาะขึ้นเองด้วยบ่อนิไปาเดี๋ยวสิชวนทั้งน้องเพิ่นมาเลาะเบิ่งอีกทีเนาะตอนนี้กัสิขึ้นอาสิไปเพื่อนของเอื่อยเพิ่นก่อนเพิ่นกับ่มีบ่มีขาดเคินอีหยังน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อนคนละทาง มันจะน้องปลาเพิ่นพาไปบ่มี <c oughs> บม่ <c oughs> บมีประตูว่ะนะ <c oughs> แบบแบบแูบถามหัวเลยเนาะกระโลดเลย

แต่เป็นเฮียรถต้มย่างนะเฮ็ดยางนะเฮ็ดต้นทังเออได้เฮ็ดยงกินนะแกงบ่หลายปีแล้วนาหกปีหรอกมาอยู่ที่นนนะโอ้ดอยดมาอยู่นี่เจ็ดปีก็เปีันนอกเจ็ดปีแล้วโอ้เป็นบ้านเกิดเลยบ่บ้านเกิดเลย คือว่าอยู่ใกล้กันบริไกลกับน้องปลาเราก็น้องเตี้ยเนาะคนละผาทางเนาะต้นนังเป็นเพื่อนมวยเออต้นหนังเป็นเพื่อนสมวยเพื่อนเพื่อนพี่น้องเลยเออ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 แค่ชนะจะเลยสินี่เดนอมแอมนี่เลยโอ้ลงไปอ่าทั้งหน้าเพื่อนลงไปแถวนี่เนาะโอ้ยังทัางวันก้าวของเจ้ากะยังยังเริ่มแล้วเนาะมีหนามมีในเลยโดยโดยพี่น้องเลยคือเจ้ากับมาดดิันเล่าเรื่อยจิ๋วบลูก แบบมีนะอยู่น่ากินได้แบ่งปันดีปะบางทีกับปั้นที่อันบุมีกับวาว่าได้หมูปันเนาะกับ่ได้ปั้นโดยวา้กับกลุ่มครอบครัวผ่ครอบครัวมันนะเนาะคือไปหาดอกกระเจียวได้ชาไปกระไพ้าย์กระเพยกระมูอพูนไปช่วยกระมูอหนาวถือว่าไปไกลพอสมควรเนาะบ่่วาโดยลูกชายเจ้าหรือคนไหนลูกชาย เดี้ยผ in> yeah> ู้ทำเครื่องนาวปรกาผู้นึงค่ะไปน้ำพองอผู้พายกระเปาเลยวขนาหนาวรอเนล่นายเหนอยเลยเนาะจ็ปีแลลูกชายสิปีบอกสิบเปีแล้ววะโดยโเนาะเฮ็ดยังเป็นแน่ลูกชายหน้าเป็นอยู่บ้ฮะเป็นเป็นบอกเพราได้ด้านแน่นา ญาติก hmm. ันกับพ่ายญาติกันไทยนะแม่โอ um> ้ซ erm> um> ื้อรถอีกคันหนึ่งแล้วลูกเด้อครับบักตัวใหญ่แล้มันมั่นใจแน่วางใจได้อยู่โดยเพืนี้ก็ถือว่ายังโมมั่นใจปันใดเพิ่นยังน้อยเนาะพอคนไปยังแสนนะจักไปทางไหนเมื่อบ้านเมื่อบ้านเนาะเมื่อเบี้ยน่ะเนาะเวียกของเพิ่นนั่นแหละอืโดยโดย มีแต่ลูกชายบ่วะถือว่าเรื่องเล่าของเล่าก็ถือว่าบ่มี่แล้วไหมเนาะถือว่าผู้มาโลกาชอยบ่มีมีแต่ผูไทยมาเก้อบเปรอะเป็นนัวกระขาดแค่หนึ่งชี้เนาะสาวกินทำทุกคนเลยมีลูกสามคนกับมีแต่ผู้ชายเพียงเพียงบ่มีผู้ชอยรุกาได้เนาะมียังสองสาวเนี่ยฮะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยเนี่ะใครเห็นเ่อคยเตะตุ้ยเคยเนี่ยนะฮะ หรือว่ามื่อนี้วัดมือบ่เห็นอืดเตี้ยมัเหรอมาเห็นเนี่ยเป็นนี่ใดเสื้ออืดเฮ้ยไม่ดองเลยน้องเลยโดยโดยเนาะเห็ดยังแช่นองหล่ากินหนักโดยตัดใช่ไหนะอยู่เซฟบนลหลัวน้ำนิ่งเออเอาเราถ่ายบ่ไปแก่เอาแถวใกล้อยู่บ่มีบ่ถามบ้าเงครูน้ำส่างได้จ mm ้ะครดน้ำส่างบ่มี บ่อบ่อนัำเจาะน้ำเจาะอยัางได้เจาะน้ำกาฮันเลยลูกเป็นนิรันด้์โมไดเฮงแบบเป็นเบิดอ่ามูว่านบ่หรือว่าจังไรบ่ทางอัฟกานิสถานหักน้ำก็ออกหน่อยคือกันบัเทือนเจ้าะได้ใช่หนองปลาบงนาของบงน้ำได้บงต้นน้ำเออน่ำมันชุ่มตลอดเลยทางพี่ก็คือ น้ำนองก็คืออ่งอยู่เนาะอ,อ่งกรบเพาแหง้งเออเอาเขากินหนีบ่ได้บอกระไ้ะกินจางเออจางทากินก็ได้ต้มอ,อ,อันนี้เด้ใชะอันนี้แบบแบบบ่ได้ต้มเลยบ่เป็นจังไดรแบบแซ่บแซ่บนำใช่ไหมเอ้าชิมเบิ่งเจ้า กินบดมูบ้านนะเนาะไปกินพุ่นบ่บ่ได้ใช้ตู้ออกตู้เย็นบ่พื้นไผ่ได้ใช่ไหมไผ่แต่ไส้อันมอแห้งเใไผ่แห้งมันเพื่อนอนนันเด้เพื่อนของไผ่นะเพือนนางมวยนเเพิ่นกับบรชไผผ้าบ่ไผ่ผ้ามันได้แถวนี้หลังนี้กับบดรใชา อ้อสายพื้นสายพผ่คือว่าไก่อยู่นี่เนาะสายายกับข้าเจ้าโบลงไห่เนมมีหมอแวงขนาดแน่งไปเฮือนเอาออกมาแต่บ้านไปเฮือนน้องอกยังไปยังเมืองปนัดเล็กไกเือบมากยเือนยบบ่ แซบเลคือชาวไร่พลองพึ่แดงลองน้ำสางด้พอน้องเอ้สบายดีด้อโดยโเพราะว่าขาไม่ได้กินน้ำส่างมาหลายปีแล้วละม่ได้กินน้ำซื้อเนาะม่บขาแต่ก่อนขาก็กินน้ำน้ำส่างเนาะม้กับบ้านบ้าน้องปลาก็เลยลองซิมืนน้ำสางนะมันก็โอเคอยู่โอเคยู่แซบอยู่ได้แม่ทำดาษขาบอบเคยกินไนากั Làm bền bền dùi nó Bớt say phui chắc sợ Cả hao hết Mắn có mi ngăn sư Lấy loại phui cả Bằng uhm. phía cả say Bằng phía cả thăm là sao Khảo chắc sợ Nhìn em cả bộ cơn ship sớp ừ. Bớt cái khuy sư đó Hà ngân sư Tốt lệnh tốt nhằng ma này hết Phải đáp tràng nhá Tắt coi luôn phần phái พอปะยูเอ้าบมได้ไปน้ากันปะบ่มีผปะยูอย่างน้ำงัวมีมีแจ็คตูงัวงัวมันมีสีโต๊ะอืมตกแล้งมาโบได้ปล่อยบ่บ่บ่เคยปล่อยเป็นงัวเถิกงัวอยังบ่ผูกตลอดพกตลอดนั่นดิลูกชายได้จากบบได้หายเพิ่นเรียงบ่ใช่ลูกชายเขาก็บปะยูไปน้ำพอลเอ่อเพิ่งเข่าลงทั่นลงเทียนอยู่บ่บ่ได้เข่า มาแต่หาดอกกระเจียวนี่กินเข่าแล้วบ่ยั้งยังแกงบ่อะนะเห็ดเห็ดยังสิแกงเห็ดอันเห็ดอันก้อนถังเออบบเคยกินนะแช่บ่เฉะแกงใช้ผักอีกอ่อีตู้ห้างอย่างเงี้ยแล้วแกงเห็ดเพาะได้ใช่ยังบ่ได้เว้คือเห็นแท้นน้ำตาดนะเออยังบ่ทันได้ออกเห็ดขาวเห็ดยังได้ใช่เห็ดขาวกับโบเพ่ะเป็นสายเปานเซลคือว่าเนาะ น้องเต oh, ี tá, ้ยบ่ได eh okay. anyway. no ้ช่วนไปบ่ใช่โอ้น้องเตี้ยตื่นบ่ทันเออฝนอืตะเก่าน่ะไปยูบเพิ่นกะไปอืมน้องปาเนาะไปน้องปาไปน้ำกันบ่อันช่วงนี้ิ่นนั่นเนาะิ่นมีธุระิ่นมีธุระจะธุระยังบ่เกียลเหรอเกลียดลายนะเียนลายลยนอล เพื่อนแน่นองหนึเฮ็ดเองบ่ซะน้องเพิ่นเฮ็ดเองบ่อันจ้างเขาาอืมจ้างคนในบ้านนี่แหละเนาะลุงป้าเจ้าหน้าแม่หน้าลุงของแม่กปแลับไปหัวพ่อของน้องเลยมวยเพิ่นกับพ่อเท้าพี่มานั่งพี่เจ้าน่ะยังแยกกันคนละมุมป้าน้องป้านี่ปุ๊กได้จักปีนี่เฮือนหลังนี่เจ็ดปี เจ็ดปีอายุเจ็ดปีมีลูกหาคนอะไรหาคนป่ะจ้ะออน้องป้าว้าไปฮะแม่มาเห็นโทรศัพท์เด้เอิมาจะเห็นนักขี่พอเตียงก็จะบอคอยเบิ่งแบบเออขลินทะลกเนาะเ่อเตี้ยมาเห็นไม่เข่าชิบช่อปนะคู่มือนี่ก็คือชื่อเข่ากิน โดทรายนเดียวนี่ทางผิดเป็นชาวปกนี่ก็โลกมเดรชวเป็นเฉกไงวะจำเงินพ่อชาวบาเงินพอกายชื่อํำเงินพ่อเนาะไปชื่อผกเกลือเป็นนัวเนยเพราะว่าไปหายางกาโบแมนว่าชิได้ลายเนาะคือหลอกกระเจียวเมื่อนี้ก็ได้สามทุงบ่สามชิพพันถุงในชิบงามไม่เนาะขนตกอาช่วยอยู่ น้องปลาสิเข็ดวยังกินน้องปลาหนึ่งต้มต้มต้มแจ๊บแจวจุ่มน้ำแจ๊เนาะแม่ได้เจ้ากินหมูเป็นนาะแม่ได้จ้านะเป็นเด้อเวล่ะค่ะกินเป็นแต่แมงเมาแมงเมาแล้วกินเป็นสุกชันแล้วก็กินแต่พวกที่มันมีผิดอ่าอ่าอ่ากินแต่พวกทีผิดกินแค่งหัวไม่ผิดกินมาซะ รักลักนี่คือเอื้อยอยากไหลอย่างนี้ลักลักเลยดิเพื่อนหมดใหญ่เพื่อนเพราะมันกว้างแน่ลูกอ่ะใหญ่เลยเด้ใหญ่ก้านาบานขึ้นืออะยังบอกเป็นทางเงินทางคำอีกจะพักหนึ่งแล้วลูกอีกจะพักหนึ่งแน่เน้อตอนนี้เพิ่นยังน้อยอ๋อได้เพื้อนไหมดินนี่ก็เป็นดินของเอื้อยเองบ่ ใช่หอใช้ดอกลินกุ้งเหมใช่คุ้งหัวคุ้งอย่างนี่ปอไฮน่าตะกากันยูมองเดียวกันเลยทหอมเปดแังนั่นหัวอ้อมทงนั่นนนอ้กบเจา่ะเราไปเบิ้งลูกทั้งชนกีว่าบานกะเดียวเบิ้งคือหนามเปิลเบิอยู่แท่นะป่ะให้หลอกลูกอะเดิมใหญ่เลยใช่มายังน้อยในย่านว่าเพิ่นเอา พื้นไผ่ไปจิเออเป็นยังอันปิดบอลเดียวนี่พ่อเลยบอปิดบอลเดียวนี่ได้หลอวปิดกระชับบอลได้ปิดออทางนั้นอ่ะปึงบ่่แมเออคิดว่าปิดทางนี้แล้วก็ปิดทางในนั่งเนาะนอนเจือกันเลยเออเนาะอ่ะแบบอ่อแม่นี่เย็นอยู่บ่นอนกันค่ะเมื่คืนกัน ออนี่แก่ชาดเนาะผุ่นพากรปบาดขาดว<ร>ัดน่องปลา,อาชอบปูนคือบอมาให้ทั้งอันแบ่งปันทั้งเอื้อเฟินอ้อมคังแน่นี่เนาะออืนั้นชื่อผากรบอกพอลูกเออ เาหมูไผ่นี่หมแม่นอคือจอยแท่น,น,ทออนเลยชอบเท่าไรเลยค่ะังหวาแม่เพได้ชื่นชอบนี่จะไปซื้อข้าวอืมเอางันกเจ้านี่ว่าทอนี่ว่าทงคุ้นกับเมนบทาทำงหนูนูนหมมีน้ำเอแต่ก่อน,นีลีเื้มแล้วก็คุ้งทอานีบ่าเออ นาบุกีให้เนาะเขานี่ชุ้มชุดนี้หลายหลายหลายทีชุดเด้ได้แจ็คชอตกับทำใสผู้กับบุกเล่นชิมฮาชอบอันนี้เคยเคยใช้ผู้อยู่วะเคยกับแจ็คช็อตกับเนี่ยทั้งเันใสทีเฮาดำเนี่ยชอบดิ้งเออก็คือพอมันบ่มีเงินซื้อนี่แหล้วแจักงามบ่งามโมหูโมหูเลยเบิด์ตแชมนั่นคือพ่อ ย่ามได้สีบานนี่คือคักแค่นี่น้ำนี่ย่านประเทานไทได้แล้วเออไทยเรียบร้อยตาเก่าจะสีบานตาสองอันนี้มานี่อือชองนี่คือพ่อเลยปะพ่อเออให้กับใหญ่อยู่เนาะสามาเบิดชองตะก้านี่ก็ถือว่าอันนั้นเป็นเป็นหน้ากระเจ้าบอกนะเอ้าเฝืนหมูเห็ดนะ เจ้ามุอ้อหนไหนาแต่ก้าโอ้ถาว่าไดนี่เหมาะได้หนะเออแม่่าเห็นาหน้เออถาว่าเห็นไ้นานี่เหมาะด้วยได้นี่มืนจะไรอย่เีได้บเป็นชวนมันชวนอ้อยอบัดทังนั้นบัดนู่นบ่มีหน้ามันเรเนาะบ่มีน้าสิปูกเข่าด้วยบ่อปีนี่หรือว่าปลูกมันคือก้าบ่มี เออถ้าว่าเนาะแต่ว่าเฮามีเงินเนี่ยรุดรุดลงมาให้มันเพียงครั้งนี้หนามนี่ชีอ่างไห่นี่โดยอืมทั้งนั้นอยากโน่นเนี่ยได้กะเข่ากับบคุคคลงามเนาะชีงามแต่แถวแถวรองนี่นบอนั่นแหละแถวรองในงามรุมพุ่นของไพ่ชายเป็นดินไพ่นะดินของพอน้องเตีย้ยเออยังเป็นปลาเป็นโคกโด้วยถ้าว่าเป็นไห,หน่านี่นั่นเนาะโดย อ,อจังไดก็เป็นกำลังใจให้ะเด้อโดยโดยทางเขาก็ถ่ายให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น,นให้เพื่อนได้เห็นเนาะถ้าว่าเพื่อนอยากซอยเดือเขามากกะชอยเขามาได้หลักๆักนี้คือเือนอยากได้เพื่อนโดยเรื่องเขานา้ำจำปาได้ใช่เขานา้ำจำปาค่ะ พอทนได้อยู่อืมเพราะว่าเฮาหาเงินเด็กเ่น้อยือทยอยไปหลักๆนี่คืออยากได้เฮือนัวบ่เวลาฝนตกหัวอืมเพราะว่าหลายปีแล้วเนาะเป็นกําลังใจให้จังได๋กะทางเฮากสิได้กลับแล้วบดนี้เนาะโดยโดยอสบายดีเด้อโดยเนาะเป็นกําลังใจให้ทางอ่ยังเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยให้นาะตาก,กาเพิ่นกับบ่ได้ลายเนาะนี่กะเฮือนซานกะปลูกหลายๆปีแล้วเนาะเพิ่นกะอยากได้ใหม่แต่กะยังบ่มีเงินอ่าถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยากช่วยเหลือทั้งเอื้อยเพิ่นนี่กะอยากให้ชะบัวเป็นสะพานบุญกะยินดีเด้อเนาะหลักๆก็คืออยากได้เฮือนแต่ขาา้าวน้ำชั่มปลาเพิ่นก็อยากได้อยู่หังอยากได้เฮือนหลายกลัวเพิ่นว่าเนาะ เป็นกำลังใจให้จังได้กะสาบัวกาสิได้กรับก่อนก็ฝากติดตามเลยด้อพ่อแม่พี่น้องน้องฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะซาบัวกาสิได้ขอก่าวเข้ามาสบายดีสาบายดี